สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้ในรายวิชานะคะ ดนตรีนาฏศิลป์เกี่ยวกับนะคะ ละครสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งในหนังสือของเราจะอยู่ในหน้าที่ 145 นั่นเองนะคะ หน้า 145 นะคะ ในละครสร้างสรรค์นะคะก็คือ สิ่งที่ไม่มีชีวิต สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะ เพื่อเลียนแบบนะคะ ใช้มาให้ใช้ประโยชน์นั่นเองนะคะ เพื่อเลียนแบบนะคะ เช่นหุ่นไล่กานะคะ เคยเห็นไหมอยู่ตามท้องทุ่งนานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้นกนะคะ บินมากินข้าวนะคะกินข้าวที่ไร่ที่นาที่สวนของเรานั่นเองนะคะ การแสดงหมายถึงอะไร การแสดงหรือละครหุ่นนะคะ การแสดงหุ่นละครหุ่นนะคะก็จะเป็นการแสดงที่นิยมกันแพร่หลายนะคะ มาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะคะ แต่เดิมคนไทยนะคะ มีการแสดงละครหุ่นหลายชนิด เช่น หุ่นหลวงนะคะ ละครหุ่นเล็กนะคะ หุ่นกระบอกนะคะ ปัจจุบันก็ได้รับการละเล่นหุ่นสมัยใหม่นะคะ แบบตะวันตกมานะคะ ละครหุ่นที่นิยมเล่นกันในปัจจุบันนะคะ ก็คือหนึ่งเลยคือหุ่นมือนะคะทำด้วยถุงมือนะคะ ใช้นิ้วมือของผู้เชิดนะคะ ถอดไปเป็นเพื่อให้หุ่นได้แสดงบทบาทนะคะ ตัวหุ่นนะคะทำด้วยผ้าเย็บติดกับคอและข้อมือของหุ่นนั่นเองนี่ตามลักษณะภาพนะคะเขาก็จะใช้ถุงมือนะคะ อันนี้ก็นะคะ แล้วก็หุ่นเงานะคะ เป็นหุ่นที่ทำจากหนังสือหรือกระดาษแข็ง ใช้ไม้เสียบหรือเชือกนะคะ ต่อส่วนต่างๆนั่นเองนะคะ อันนี้เขาก็จะทำมาจากกระดาษนั่นเอง อันต่อไปนะคะ เป็นหุ่นกระบอกนะคะ หุ่นกระบอกตัวนี้นะคะ ที่อยู่ด้านข้างด้านนี้นะคะ เห็นไหม ลักษณะเศียรทำจากไม้เนื้ออ่อนนะคะ ปิดลัก ลงรักปิดทองนะคะ ก็จะใช้ทองปิดในการทำฉากหน้าหุ่นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตกแต่งตามลักษณะของตัวละครนะคะ สวมเสื้อคลุม ไม่มีแขน ปักเลื่อมต่างๆนะคะ มือที่ผูกติดกับ เสื้อทั้งสองข้างอาจจะถืออาวุธในท่าต่างๆนะคะ หุ่นกระบอก ที่อยู่ด้านใน คอยยื่นให้หุ่นมีการเคลื่อนไหวนะคะ อาร์มผู้บังคับหุ่นนะคะ ก็จะมีตัวละครนะคะ แล้วก็จะมีคนบังคับคนเชิดอยู่นะคะ ก็จะใช้ตะเกียบสำหรับไว้เชิดนะคะ หรือบังคับในส่วนของมือ ในส่วนต่างๆ เขาก็จะมีลักษณะในการเชิดที่แตกต่างกันนะคะ การเชิดหุ่นนะคะ ใช้มือซ้ายบังคับแกนให้เคลื่อนไหว ส่วนมือขวานะคะ ใช้ตะเกียบในการ เคลื่อนไหวมือของหุ่นนั่นเองนะคะ ตามที่ต้องการในบทนะคะ 1.4 นะคะ หุ่นชักใยหรือหุ่นชักด้วยเชือกหรือไม้นะคะ อันนี้ก็จะเคยเห็นนะคะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นนะคะ ลักษณะส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นส่วนของร่างกายแต่ละชิ้นส่วนมาต่อกันนะคะ ให้สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ อาจจะสร้างให้ขยับตาปากด้วยก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่วิธีการว่าจะใช้เชือกต่อในส่วนของชิ้นส่วนใดของร่างกายนะคะ ในส่วนข้อที่ 1.5 นะคะ หุ่นนิ้วมือนะคะ สร้างขึ้นโดยใช้กรวยกระดาษหรือกรวยที่ประดิษฐ์จากผ้าสักหลาดนะคะ ผ้าสักหลาดเทียมนะคะ เป็นหน้าคนหรือสัตว์ตามเรื่องราวนั่นเองนะคะ เขาก็จะใช้นิ้วมือนะคะ ในการเคลื่อนไหวพวก เหล่าหุ่นเหล่านั้นนะคะ ที่เราประดิษฐ์สร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ ในส่วนของงานนะคะวันนี้ ตรงนี้เลยนะคะก็คือให้เด็กๆทำแผนผังความคิดนั่นเองนะคะ แผนผังความคิดเกี่ยวกับละครหุ่นนะคะ เด็กๆก็ชี้ออกไปว่าหุ่นนั้นหมายถึงอะไรนะคะ แล้วก็หุ่นมือเป็นยังไง หุ่นเงาเป็นอย่างไร หุ่นกระบอกเป็นอย่างไร หุ่นชักใยเป็นอย่างไร แล้วก็หุ่นนิ้วมือนั้นเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็แตกออกไปนะคะ เป็นแผนภาพความคิด แผนผังความคิดนะคะ ดังนั้นก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ ถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแวะมาพบปะเด็กๆเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ